อิทธิพลของพายุเฮอริเคนเฮลีสร้างความเสียหายอย่างหนักค่ะ
ฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนครับ
จะเกิดอภิมหาแผ่นดินไหวขึ้นค่ะ
บางคนบอกนี่ท่วมหนักสุดในรอบเกือบ100 ปีเลยนะฮะ
ที่ผ่านมาค่ะ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า WMO นะคะได้คาดการณ์ว่าโลกของเราจะร้อนขึ้นถึง 1.5 องศาเซลเซียสในปี 2027 ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ 2024 แล้วตัวเลขอุณหภูมิของโลกนี้นะคะ กลับสูงขึ้นแตะ 1.42 องศาเซลเซียสค่ะ นั่นหมายความว่าขาดอีกแค่ 0.08 องศาเซลเซียสเท่านั้น โลกของเราจะร้อนแตะอันดับที่ WMO ได้คาดการณ์ไว้จริงๆ ซึ่งแม้ว่าทุกภาคส่วนนะคะจะพยายามแก้ปัญหานี้อยู่ทุกวันค่ะ แต่อาจจะไม่ทันกับปัญหาโลกเดือดที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นแทบทุกวินาที ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งสิ่งแวดล้อม ผู้คนรวมถึงเศรษฐกิจด้วย อย่างภาคเกษตรของไทยค่ะที่สภาพอากาศร้อนจัด ส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูกทำให้มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจอาจสูงถึงหลักล้านล้านบาท หากปัญหานี้นะคะยังสะสมต่อเนื่องไปจนถึงปี 2588 ขณะที่ภาคอุตสาหกรรมเองค่ะ ก็จะต้องเจอกับ challenge อย่างมาตรการด้านภาษีคาร์บอน ที่เรียกเก็บจากผู้ประกอบการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณสูงกว่าเกณฑ์กำหนด หรือความเสี่ยงจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีแนวโน้มจะเลือกผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ปล่อยคาร์บอนต่ำมากขึ้นทำให้หากธุรกิจต่างๆ ไม่เร่งเปลี่ยนกระบวนการผลิตหรือขนส่งสินค้าให้ green ขึ้น ก็จะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันได้ เพราะฉะนั้นนะคะงาน ESG Symposium 2024 ในครั้งนี้จึงจัดขึ้นโดย SCG และ partner มากมายค่ะ เพื่อให้ทุกฝ่ายนะคะมีโอกาสได้ร่วมกันระดมสมอง รวมถึงวางแผนการขับเคลื่อนการดำเนินธุรกิจบนแนวทางของ ESG เพื่อกู้วิกฤตโลกเดือดครั้งนี้ค่ะ โดยมีหลากหลายแนวทางด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละแนวทางนั้นก็ล้วนแล้วอยู่ภายใต้แนวคิด ยิ่งเร่งเปลี่ยนยิ่งเพิ่มโอกาส อย่างการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียน รวมถึงเทคโนโลยีนะคะในการช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงการสนับสนุนเงินทุนให้กับผู้ประกอบการตัวเล็ก ให้สามารถเปลี่ยนผ่านเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน แบบที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นอกจากนี้ค่ะยังมีการแชร์ประสบการณ์จากองค์กรชั้นนำทั้งระดับประเทศและระดับโลกที่น่าสนใจมากมาย อย่างทาง UNDP Thailand ได้แชร์ทั้งในมุมของการขับเคลื่อนให้เกิดการวัดปริมาณการปล่อยคาร์บอนต่อหัว เพื่อลดผลกระทบต่อโลกจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ รวมไปถึงผลักดันการหาเม็ดเงิน เพื่อแก้ปัญหาด้านภูมิอากาศ ส่วนทางสภาเศรษฐกิจโลกก็ได้มีการเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดของอาเซียนและไทย ที่ต้องให้ความสำคัญกับการเตรียมระบบและโครงสร้างพื้นฐาน รวมไปถึงสิ่งที่จะสนับสนุนภาคธุรกิจในประเทศ ให้สามารถทำตามเป้าหมายได้ ขณะที่อีกหนึ่ง use case ที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยนเมืองสีเขียวของอู่ฮั่นในประเทศจีน ที่มีตลาดคาร์บอนรองรับทั้งระดับภูมิภาคและประเทศ และใหญ่ที่สุดในจีน โดยประชาชนนะคะจะมีแอปพลิเคชันที่ใช้คำนวณและบริหารบัญชีคาร์บอนของตัวเองได้ อย่างเช่น ถ้านำขยะรีไซเคิลไปทิ้ง หรือถ้าขับจักรยานแทนการใช้รถยนต์ ก็จะได้รับคาร์บอนเครดิต เพื่อนำไปใช้ซื้อสินค้าต่างๆได้ค่ะสำหรับภาคธุรกิจเองนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ที่เปิดโอกาสให้นักลงทุนและนักธุรกิจจับคู่กันทำโครงการลดคาร์บอนให้เป็นจริงได้ค่ะ ซึ่งนอกจาก global use case ในต่างประเทศแล้วนะคะ ก็ยังมี use case ของประเทศไทย ที่ได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศด้วยเช่นกัน อย่าง Princeton University ในสหรัฐอเมริกาที่ได้ร่วมมือกับจุฬาและธรรมศาสตร์ ศึกษาวิจัยโมเดลเปลี่ยนผ่านไทย สู่การใช้พลังงานสะอาด โดยต้องอาศัยความร่วมมือกันทุกภาคส่วน และไทยเองนะคะก็ต้องให้ความสำคัญกับระบบพลังงานทั้งหมดที่ไม่ใช่แค่การใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว ส่วนองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันนะคะ ที่ร่วมมือกับไทยในการดูแลด้านการเกษตรมาตั้งแต่ปี 1956 ก็ได้มีการร่วมมือกับภาครัฐและธกส.ในการระดมทุนเพื่อลงทุนและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับเกษตรกร อย่างการลดก๊าซมีเทนจากการเพาะปลูก การเลือกใช้ปุ๋ย และการบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมในการเพาะปลูกค่ะ และอีกหนึ่งองค์กรในสหราชอาณาจักรอย่าง iEnvironment Investment ในเครือ อิโตชุ ที่มีการลงทุนในไทยเพื่อทำโครงการจัดการขยะ ก็ได้เสนอแนวทางว่าไทยควรเปลี่ยนวิธีจัดการขยะ พร้อมออกกฎหมายให้เข้มงวดขึ้น อย่างภาษีการฝังกลบขยะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการรีไซเคิลและทำให้ผู้ผลิตมีส่วนรับผิดชอบกับขยะที่เกิดขึ้นจากธุรกิจของตัวเองมากขึ้น ซึ่งภายในงานนี้นะคะก็ยังมีการจัด Exhibition ที่เสนอแนวคิดการพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำ อย่างสระบุรีแซนด์บ็อกซ์หรือการทำเกษตร การขนส่ง การผลิตให้ green เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกภาคส่วน สามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ ทั้งในชีวิตและการดำเนินธุรกิจอีกด้วย และท้ายที่สุดค่ะ จากการระดมสมองทั้งหมดจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกว่า 2 เดือน ก็ได้นำมาสู่ข้อเสนอต่อรัฐบาล เพื่อเร่งผลักดันให้ไทยขับเคลื่อนไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำผ่าน 4 ข้อเสนอได้แก่ 1. การปลดล็อกกฎหมายและข้อกำหนดของไทย เพื่อเร่งเปิดเสรีซื้อขายไฟฟ้าพลังงานสะอาด จัดทำกฎหมายแม่บทว่าด้วยเศรษฐกิจหมุนเวียน และส่งเสริมนโยบาย Green Priority 2. การผลักดันการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสีเขียว โดยสนับสนุนงบประมาณพัฒนาบุคลากรของผู้ประกอบการ เพื่อให้สามารถขึ้นทะเบียนคาร์บอนได้ 3. การพัฒนาเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว ทั้งระบบกักเก็บพลังงานสะอาดรูปแบบต่างๆ ระบบขนส่งสีเขียวครบวงจร และระบบการคัดแยกขยะ 4. การสนับสนุนการปรับตัว เสริมศักยภาพการแข่งขัน SME ทั้งความรู้ความเข้าใจ และการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ ขณะที่ตัวแทนภาครัฐก็ได้มารับข้อเสนอในครั้งนี้เพื่อนำไปขับเคลื่อนต่อไปด้วย
ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนรัฐบาล ก็เสนอที่ทางท่านได้พูดมานี่เดี๋ยวรัฐบาลจะขับเคลื่อนทุกนโยบาย เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจและสังคมไทย ไปสู่การเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน
และนี่ก็คือสาระสำคัญจากงาน ESG Symposium 2024 Driving Inclusive Green Transition ยิ่งเร่งเปลี่ยนยิ่งเพิ่มโอกาส ที่ลงทุนแมนนำมาฝากกันค่ะ ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตต่อจากนี้ ถ้าเรายังใช้วิธีการแบบเดิม ก็คงไม่ทันกับวิกฤตโลกเดือดที่รุนแรงขึ้นอีกแล้ว แต่แนวทางใหม่ๆ หรือข้อสรุปที่เกิดขึ้นจากงานครั้งนี้ ไม่เพียงภาครัฐหรือธุรกิจ แต่หากทุกภาคส่วนร่วมกันนำไปปฏิบัติ หรือขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นจริง เราจะสามารถเปลี่ยนประเทศไทย สู่สังคมคาร์บอนต่ำได้อย่างแน่นอน ใครที่พลาดงานนี้นะคะ และอยากชมย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามได้ผ่านช่องทางออนไลน์ YouTube SCG Channel หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ